เอาละครับ สวัสดีผู้รอดชีวิตทุกคนนะครับ วันนี้อยู่ด้วยกันกับผม SmartMonkey นะฮะ และคลิป Pokemon Go เช่นเคยนะครับ สำหรับใครยังไม่กดถูกใจ Subscribe ทุกคนกดให้ด้วยนะครับ กดแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะ มาทุกคนครับผมวันนี้เป็น Raid Hour นะครับผมนะ เอาจอขึ้นมาก่อนนะ ลืม <laughs> แป๊บหนึ่ง โอเค จอมาแล้วนะครับผมนะ วันนี้ Raid Hour ของนี่นะครับผมเมกาลาติอาร์ตนะครับผมมันมาแทนบอส5ดาวตอนนี้นะ เป็นไข่เมกานะครับผมนี่มาแล้วนะ เข้าเป็นก่อนเลยนะครับ แน่นอนนะครับผมนะ ก่อนจะไปกันมากกว่านี้นะ หากต้องการเติมเกมและต้องการความคุ้มค่าจะจัดทำยังไงดีครับ
มีบริการเติมเกมโปเกมอนโกนะครับผมคุ้มค่ากว่าเติมเองแน่นอนนะครับหากใครมีปัญหาเรื่องการเติมเกมไม่ได้นะครับหรือรู้สึกว่าเติมแล้วยังไม่คุ้มค่ามากพอนะครับผมสามารถติดต่อเพจตามรูปที่แสดงนี้ได้เลยนะครับผมแคปจอนี้แล้วไปแจ้งได้เลยนะได้ราคาคุ้มค่ากว่าที่เติมเองแน่นอนครับรีบเติมและมาตีบอสลุ้น Shiny และเกลือไปด้วยกันนะครับ
มาครับผมทุกคนครับวันนี้นะครับเป็น Raid Hour ของเจ้าลาติอาร์ตนะอย่างที่ให้ดูเมื่อกี้เลยนะครับผมนะครับก็วันนี้เราตีกันแค่3ตัวนะแล้วก็ขอเตือนทุกคนไว้นิดนึงนะครับว่าน้องอึดมากนะฮะแล้วตีก็ได้บอลน้อยมากๆนะดังนั้นนะทุกคนครับ <laughs> ระวังนะครับผมระวังระวังนิดนึงนะฮะต้องใช้คนลุมกระทืบเยอะๆนะครับผมอึดไม่ไหวนะครับผมนะอย่าดูกันว่าจะขนาดไหนนะเรา13คนนะโอ้สบายเลยครับผม13คนคือชิลนะฮะรถไวมากๆเลยฮะน้องมี Shiny ด้วยนะครับเรามีโอกาสได้ Shiny น้องนะครับถ้าเราตีบอสเสร็จแล้วเนาะนะครับแต่ว่าจะเป็นการจับร่างธรรมดานะลาติอาร์ตที่สีอะไรสีฟ้าใช่ไหมตีออสสีแดงใช่ไหมเดี๋ยว <laughs> ผมยังจำไม่ได้เลยนะเรียกลาติออสติอาร์ตนะครับผมไม่รู้ว่าตัวอะไรสีอะไรตอนนี้นะครับผมครึ่งหลอดแล้วนะครับโคตรไวเลยนะฮะน้องเป็นมังกรกับพลังจิตนะครับใช้น้ำแข็งได้เนาะใช้มืดได้นะครับผมใช้อะไรได้อีกอะพลังจิตแมลงตีมังกรเข้าบ้าง <laughs> ไม่แน่ใจนะแต่ก็มืดอ่ะน่าจะดีสุดนะครับผมนะเคยสอนจับแล้วนะไม่ต้องสอนจับก็ได้แล้วครับขออนุญาตเล่นชิวๆนิดนึงแล้วกันนะครับผมมีคนมาคอมเมนต์ในคลิปสอนจับนะเราก็เลยรู้ว่าอ๋อเราสอนจับแล้วนี่เองขอบคุณมากเลยครับ <laughs> ตัวสีแดงนะครับผมตีออสสีน้ำเงินมาขอ Shiny มาโชว์เลยครับผมว่า Shiny มีอยู่จริงนะ ชัยเอ๋ย Shiny นะครับออกช่อง SmartMonkey เลยมาอย่าเขินอายกันไม่ได้อะไรเลยครับผมใช้ โอ้200พลังงานครับผมใช้ ไม่นี่ครับผมยังไม่ได้บูเลยนะครับเพราะว่าผมยังไม่ได้ตัวดีๆเลยนะฮะร้อยเท่าไหร่ก็ไม่รู้อันนี้น่าจะยังไม่ได้นะล็อกเท่านี้โอ้ขึ้นลงเหรอ ไม่น่าจะถึงนะผมเนี่ย แล้วลืมไปแล้วด้วยว่าสอนจับไปแบบไหน <laughs> ผมอยากหาว่าน้องร้อยเท่าไหร่อ่ะคือได้บอลมาเท่าไหร่14ลูกนะครับผมเนี่ยผมว่าตรงนี้ถึงจะร้อยนะต้องถึงแบบหน้ากากแดงๆของเขาเรียกหน้ากากเลยไหม <laughs> น้องเหมือนใส่หน้ากากเลย ลงมาเพื่อนตีได้แล้ว ตีมาโอเค บินกลับไปโอ้วงเดินทุกคน เดินแบบเยอะเลยนะฮะยังไงนะกลับไปดูคลิปตัวเองหรือเปล่า <laughs> โอ้โหยังเดินต่อเหรอหรือว่าไม่เดินแล้วมันโลกอะทุกคนจริงขออนุญาตใช้เป็นเบอร์รี่ทองเลยแล้วกันนะครับผมปั๊บ โอ้โห เล็กเกินไปแล้วผมว่าณจุดนี้นะน่าจะขยายมาตรงสักครึ่งหูได้ไหมนะเดี๋ยวลองสักครึ่งหูเขาดีนะเขาตีเราตั้งหลายรอบนะแต่ว่าเรายังไม่พร้อมเองนะ โอ้ยังเกตอยู่เห็นไหมฮะแปลว่าไม่ได้จริงๆนะครับผมต้องหน้ากากจริงๆเหรอโอเคติดแล้วครับขอบคุณมากครับ <laughs> จับยากๆอย่างนี้ติดขอบคุณมากครับไม่ดีนะครับผมเรามีตัวดีๆบ้างไหมเรามี Shiny แล้วนะ Shiny สีทองสวยงามอลามตาเลยนะฮะขออนุญาตกดอย่างนี้เรียงตาม CP 1979นี่คือ91ใช่ไหม98 96 93 91นะฮะน่าจะ91ยังไม่ดีเลยต้อง20เลยปะ ไม่เยอะไปปะ19แบบปลายๆนะเกือบ2ครับผมว่านะครับเอาเมื่อกี้ Weather Boost Weather ธรรมดาจะเป็น1492เยอะสุดนะครับเนี่ยยังไม่มีดีเลยทุกคนผมก็เลยยังไม่ได้ Mega นะครับผมนี่ Shiny ผมโคตรอ่อนเลย <laughs> ยังไม่ได้เปิดเด็กเลยนะครับผมน็อกตัวหนึ่งผมควรจะกด Mega เนาะกด Mega ไทรานิต้านี้แล้วกันนะครับเมื่อกี้เขาเอาตัวไหนไปให้เราเพราะผม Mega ไปตัวเดียวเหรอครับเนี่ยโหแล้วลูกอมไม่พอด้วยครับต้อง Mega ตัวนี้แล้วแหละนะครับผมจัดไปก็ได้พุทโธเอ้ยมา2พลังแล้วโอเค มาแล้วครับผมทุกคนตัวที่2นะฮะ Mega สีอะไรอ่ะ นั่นน่ะสิครับโอ้ย starter 3ตัวโค้ดห้องอย่างเท่มาครับทุกคนตัวที่2ครับผมมาลุยกันนะครับเราอยากรู้เหมือนกันว่าเราจะมีดวงได้ Shiny หรือเปล่านะสีน้องค่อนข้างสวยนะขอแบบว่า Shiny สีทองอลัมตานะครับมาทีขอ Shiny โชว์หน่อยฮะไม่งั้นก็เอา100มาก็ได้อยาก Mega ละโว้ย <laughs> พลังงานน่าจะเยอะแล้วแหละครับผมแต่ว่าไม่ได้ Mega สักทีนะเพราะว่ายังไม่มีตัวดีๆอ่ะก็ยังไม่อยากกดอ่ะนะครับผมเสียดายพลังงานนะแต่รอบนี้ก็น่าจะพลังงานเยอะอ่ะเดี๋ยวถ้าแบบเปิดเด็กจริงๆก็ไป Mega Shiny ได้เลยนะครับผมเอ้ยต้องใช้ผีเว้ยโอ้โหโดนท่าอะไรนั่น Thunder เกือบตายนี่เราใช้ผีก็ได้แต่ว่า Mega เกงก้ามันแพ้พลังจิตนะเนื่องจากน้องเป็นพิษด้วยนะครับผมก็เลยไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่นะก๊อตน่าจะดีสุดนะครับหมูน้ำแข็งเราใช้ท่าน้ำแข็งเมื่อไหร่ผมจะ move on จากคำว่าหมูน้ำแข็งได้ <laughs> ไม่ทันแล้วทุกคน คนไทยได้ตั้งชื่อให้น้องเรียบร้อยแล้วนะครับผมแม้ว่าน้องจะโวแบบแมมมอสก็ตามนะ <laughs> ไม่ทันแล้วนะน้องจะได้ใช้ชื่อนี้ตลอดไป <laughs> ไคริวก็ดีนะอันนี้นะเพราะว่าฝั่งนู้นใช้ในส่วนของ Thunder นะครับตีมังกรไม่เข้านะแต่มันน่าจะไปหักลบกับบินใช่ไหม นะครับ โอ้โหก็ไม่หักนะ <laughs> แรงหักแหละทุกคนแต่ว่ามันแรงมากนะมันเป็นท่าของบอลและ Thunder มันเป็นท่าแรงอยู่แล้วนะครับแล้วไม่เอา God มาให้ผมตัวหลังๆเลยเนี่ย Brutal Swing ตัวนี้ผมไม่ได้เปิด Mega ไว้นะแล้วก็ Mega ไม่พอแล้ว175เองตอนนี้นะครับต้องการเพิ่มอีกประมาณ125นะจะได้เปิดอีกตัวหนึ่งนะครับผมควรจะเปิดไว้2ตัวใช่ไหม God เนี่ยนะครับโอ้โหตายเยอะแล้วเนี่ยรอบนี้ น็อกไปมหาศาลอยู่ครับเรียบร้อยใช้เอ่ย Shiny นะครับขอหน่อยครับตัวที่2ก็ได้นะ 13,000 เลยนะทุกคนได้โคตรเยอะเลยเฮ้ยแต่งตัวเท่จัดจากคลิปเมื่อวาน <laughs> มาแต่งตัวอย่างเท่นักเลงเลยนะครับใช่ อุตส่าห์ทีเผลอ1952ไม่ดีครับแล้วก็ขออนุญาตนะครับใช้เบอร์รี่ทองเลยนะครับผม ต้องหมวกกันน็อกเลยเหรอ ปั๊บ โอเคได้แล้ว X นะครับตอนที่น้อง ควงฟ้าบกลับไปที่เดิมอ่ะก่อนที่น้องจะเข้ามาที่อ่ะต้องโยนไปแล้วนะครับผมบอกตรงๆว่าโยนยากนะครับสำหรับผมก็ยากนะผมบอกกันตรงๆเลยนะครับคือว่ามันกะจังหวะไม่ค่อยถูกนะครับผมยิ่งข้างบนอ่ะไม่โยนดีฝ่า <laughs> ผมใช้เป็นเบอร์รี่ทองแล้วมันน่าจะติดง่ายขึ้นนะครับเนี่ยตอนนี้ต้องไปแล้วนะครับมันจะเป็นจังหวะที่น้องเลยขึ้นไปแล้วก็กลับมาที่เดิมใช่ป่ะ ตอนที่แบบเลยไปจุดนั้นอ่ะนะฮะเราควรจะโยนไปแล้วนะครับผมไม่งั้นวงจะเดินนะฮะ เนี่ยโอ้โหไม่ X ครับรู้เลยว่าปล่อยไปเมื่อกี้ไม่ X วงก็เล็กโยน X ก็ยาก Critical Catch ขอบพระคุณครับ <laughs> ตัวท้ายไม่ดีครับตัวนี้โคตรต่ำตมมีอยู่ 1,025 เดี๋ยวเปิดเด็ก Mega โชว์บ้างไหมไหนๆก็ไหนๆแล้วมันมีเยอะก็ไม่ได้ใช้อะทุกคนเนาะเพราะว่าถ้าเรารอเวลาน้องก็โวฟรีอยู่แล้วนะฮะโอ้โหเลือดเหลืออยู่ติดหนึ่งใครริวจะกินยานี้ด้วยไหมอะเปลืองไม่เอาไม่ให้กิน <laughs> สักครู่นะครับผมสำหรับตัวสุดท้ายนะมาขอใช้นี่โชว์หน่อยครับเดี๋ยวเราปิดคลิปด้วยการโวเมกาลาติออสโชว์เลยนี่เป็นไงแล้วลาติอาร์ตผมมีดีปะผมมี Shiny ทั้งคู่แล้วนะครับยังไม่ได้โว Mega ทั้งคู่เช่นกันนะครับผม2166 9896 อันนี้ไม่เล่นนะครับถึงแม้ว่าน้องจะเก่งป้องกันก็ตามใช่ไหมไม่รู้ตัวนี้เก่งป้องกันด้วยหรือเปล่านะแต่ไม่เล่นครับผมขออนุญาตดู Shadow แล้วก็ Legendary นะฮะผมจำได้ว่าผมต้อง Purify ตัวหนึ่งใช่ไหมเป็น IV 100 บอสอีกตัวหนึ่งนะครับถ้าผมจำไม่ผิดใช่นะจำได้ว่ามีตัวหนึ่งนะที่เราต้อง Purify นะครับแล้วมันจะได้100พอดีนะครับตอนนั้นผมยังไม่ Purify เพราะว่า Shadow มันหายากนะตอนนี้คือมันเกลื่อนกาดดัสดาแล้วนะฮะ มันมีให้จับหมดแล้วนะครับผม ไม่จำเป็นต้องดองไปแล้วนะครับ มิวทูตัวนี้โอ้โหขาดอีกค่าเดียวเนาะนี่98นะถ้าเพียวไปแต่ว่าผมมี100แล้วนะครับ ใช้เวลาค่อนข้างนานกว่าจะได้มาหลายปีอยู่เลจิไอนี่ตัวนี้เลจิสติลถ้า Purify แล้วจะได้100นะครับตัวนี้ Purify แล้วเกือบสูงอยู่นะ เอเปกผม Thunder ไม่ได้ Thunder จะ98 96นะครับ อันนี้จะได้ใช่ปะใช่ Fire อีกตัวหนึ่งนะครับอยากได้บอส100เยอะๆเนาะนะครับเดี๋ยวขอดูหน่อย Legendary and Perfect สำหรับคนขี้เกียจนะครับ Perfect IV Perfect IV มีอยู่ แค่นี้เองนะครับจะได้น้องกระป๋องเพิ่มมาตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ไฟเยอร์เนาะมาตัวสุดท้ายเรามาแล้วนะครับนี่นะครับผมจัดไปบัตรหมดแล้วแล้วก็ไม่มีบัตรพิเศษขายแล้วนะหมดทุกกล่องเลยตอนนี้นะครับเราจะต้องซื้อบัตรที่แพงอย่างนี้นะครับผม ก็ตามนั้นแหละนะครับผม <laughs> จริงๆมันก็2 ปีแล้วจะบ่นอะไรก่อน2-3 ปีแล้วเขาเรียกว่าคุ้นชินได้แล้วนะครับผม มาลดตอนนี้ก็รู้สึกว่าเราอาจจะไม่ตื่นเต้นแต่ลดก็ดีนะไม่ว่ากันนะ <laughs> ไม่ตื่นเต้นแต่ลดหน่อยอะลดหน่อยเฮ้อะนะครับขอร้องลดแบบลดจริงจังอะไม่ต้องเอาลดแบบว่าโอ้มาเป็นโปรมาเป็นโปรอะไรเงี้ย <laughs> มาทุกคนตัวสุดท้ายเราจะได้ Shiny IV 100นะครับผมน้องสีทอง น้องไอพ่นของผม IV 100จงมาสถิตใน ID นะครับผมมา ผมอยากจะโวยให้ทุกคนได้ดูเหลือเกินนะแต่ไม่เป็นไรครับทุกคนถ้าเขาไม่มาผมก็ปลอบใจตัวเองโดยการเปิดเด็กละกันนะเดี๋ยวโวตัว Shiny 1ตัวนะครับผมเนื่องจากเรามีลูกอมนะนี่จะเพิ่มมาอีกสัก200ใช่ไหมวันนี้ได้ลูกอมเพิ่มมา600นะครับผมก็จริงๆเยอะไปก็ทำอะไรไม่ได้นะต้องบอกว่าพลังงานเมกาว่าลูกอมเดี๋ยวจะสับสนกันนะฮะเราได้พลังงานเมกามาอีกวันนี้เราน่าจะได้ตัวละ200ใช่ไหมรวมเป็น600อ่ะซึ่งมันก็โอเคแล้วนะครับผมนะที่เราจะเปิดเล่นนะครับสักตัวหนึ่ง <laughs> โอเคแหละมันล้นแล้วนะครับผมเพราะว่าจริงๆแล้วเวลาปั๊มลูกอมอ่ะก็น่าจะใช้ไม่ถึงป่ะ300อ่ะนะครับผมถึงแม้ว่าเราจะแบบปั๊มใช่ป่ะคือกดตัวนี้แล้วไปกดอีกตัวหนึ่งไปกดอีกตัวหนึ่งวันละครั้งอะไรเงี้ยนะครับให้มันแบบว่าเพิ่มเลเวลเมกาให้มันเร็วๆอะไรเงี้ยนะครับเมกามิวทูก็ยังไม่มาเนาะนะครับมันจะมาตอนไหนเนี่ย <laughs> ไม่รู้ว่าเมกามิวทูหรือมิวทูใส่เกาะจะมาก่อนกัน <laughs> อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันมิอาจคาดเดานะครับ ไม่มานานแล้วนะมิวทูใส่เกาะเนี่ยไม่วนมาเลยนะครับซึ่งถ้าวนมาผมโฟกัสอะไรรู้ไหมทุกคนโปเกมอนโคลนนิ่งครับผมไปเผลอทิ้งไอ้ลิซาดอนฟูจิกิบานะนะแล้วก็คาแม็กนะผมไปเผลอทิ้งตัวโคลนไปนะครับเนื่องจากมันสีเดียวกันอะแบบดูยากมากอะผมจะต้องไปตั้งชื่อใหม่วันหลังนะโอ้โหไม่ได้ Last Shot ด้วยนะฮะ ไม่ได้เลยเลยนะครับผม200พลังงานใช้ ไม่นี่ครับผม1960ไม่ดีเช่นกันนะครับมาจับกันนะฮะไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะโวให้ทุกคนดูอยู่ดีผมบอกแล้วผมจะทำนะครับขอบคุณก่อนขอบคุณครับ ปั๊บ โอ้โห ยังไม่เอ็กเลย <laughs> เอ็กไปลูกเดียวมั้งทุกคนตั้งแต่จับมานะครับผมโคตรยากเลยผมยอมรับเลยครับว่าตัวนี้ยากจริงๆคลิปที่แล้วผมสอนจับไว้ยังไงวะ โอ้โหนั่นก็เผื่อเยอะเกินนะครับผมมีแค่13บอลเองเหรอรอบนี้เอาใหม่เอาใหม่ตั้งใจนะครับปั๊บโยนตรงนี้ x โอเคนะครับโยนยากวงก็ไม่ไกลเลยนะฮะแถมเล็กอีกต่างหากนะแล้วก็ยังมีขึ้นลงอีกนะครับข้างบนผมขอไม่โยนแล้วกันนะครับ โอเคบินถลาเล่นลมมาเลย ปั๊บโยนตรงนี้ปั๊บ Excellent นะครับผมได้แล้วแหละได้แล้วเริ่มเข้ามือเริ่มเข้ามือแต่ติดไวๆหน่อยก็ได้นะกลัวบินนะครับ น้องมีปีกซะด้วยนะครับแล้วเมื่อกี้ห้องเป็นอะไรรูป Butterfree <laughs> ลางไม่ดีเลยนะครับเอ้ยเพื่อนตีหน่อยไม่ตีครับผมขึ้นข้างบนซะงั้นลงมาเร็วโอเคเพื่อนลงมาแล้วนะครับยังไงสิตีไหมตีปั๊บ Excellent ต่อไปนะครับผมไม่แรงนะจริงโยนไม่แรงนะฮะแอนิเมชันก็เริ่มชินแล้วนะครับคือระหว่างที่น้องกำลังจะบินกลับมาเนี่ยมันจะบินเลยไปหน่อยนึงอะตอนที่แบบว่าเลยจุดสูงสุดอะนะฮะน่ะเราโยนไปตอนนั้นแหละลงมาพอดีนะครับผม อันนี้ไม่ได้จริงไกลเกิน <laughs> ขี้เกียจปรับวง มาตีมาเพื่อนอย่าบินขึ้นลงบ่อยเปลืองพลังงานดีหมดเลยนะยกเว้นขาปะเขาเป็นขาด้วยป่ะเขาใช้ยืนป่ะไอ้ตรงนั้นอะ หรือไม่ใช่ ติดล้อหน่อยไหมโอ้ยไม่ด้วย เสียงหลงกันเลยทีเดียว <laughs> ไม่ติดครับผมเหลือ7บอลและ ปั๊บ โอเคโอ้ยเกือบไม่ทันนะเมื่อกี้น้องจะตีอยู่แล้วนะครับ พอแล้วมั้งเพื่อนโอ้โหยังไม่ติดครับโอ้โหเหลือ6บอลแล้วด้วย <laughs> โยนก็ยาก อย่าให้ลุ้นเยอะเลยครับ นะครับ พอแล้วครับ พอแล้วครับยังครับผม5บอลแล้วครับ <laughs> ไม่ได้เพื่อน เราไม่โยนเราลูกเดียวพอแล้วนะฮะสำหรับนาย ปั๊บ โอเค เรียบร้อยติดตที1992คือ9896นะ96นะครับผมโอ้โหผมมาอีกยาวไกลเลยนะฮะโชว์กันซะหน่อยนะทุกคนไหนๆมันก็มีพลังงานตั้ง 1,200 แล้วนะครับผมเมกา เอาตัวไชนี่แล้วกันนะครับเพราะว่าไม่มีตัวไหนเก่งสักตัวเลยนะครับกดกันเลยนะครับจัดไป อ๋อมันจะหลุดมันจะหลุดมันจะหลุดแล้วมันเป็นไรไหมมันได้หัวใจไหมอะไม่เป็นไรกดเลยนะฮะ ปั๊บ นี่ อยากรู้เหมือนกันว่าน้องจะเป็นสีอะไรปกติเป็นสีม่วงเอ้ยน้องเป็นสีเขียว <laughs> เครื่องบินเขียว เรียบร้อยนะครับเปิดเด็กนี่อ๋อ นับให้ด้วยนะครับผมเนี่ยจริงๆเราก็ปั๊มได้นะครับเราก็ไปกดตัวอื่นอีกนะที่ไม่ใช่ตัวเดิมโห ทำไมผมไม่เห็นว่ามัน XXL อ่ะอ๋อมันตัวเก่าผมโหเรามี XXL เลยเหรอเนี่ยอุ้ยดีใจกดไว้ก่อนอ่ะประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะผมก็จบไปแล้ว3ตัวนะยังไงใครต้องการดูสอนจับนะในช่องผมมีนะลอง search ดูนะชื่อโปเกมอนภาษาอังกฤษไป search ดูนะแล้วก็เขียนสอนจับก็ได้นะฮะน่าจะเจออยู่นะครับผมโอเคผมสำหรับวันนี้ก็เท่านี้ก่อนแล้วกันนะขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังมาถึงตอนนี้นะและที่ขาดไม่ได้นะขอบคุณ supporter ทุกคนที่สนับสนุนช่องเราในการทำคลิปนะครับตอนนี้มี supporter ระดับนักผจญภัย ตามชื่อที่ขึ้นนี่เลยขอบคุณเป็นกรณีพิเศษด้วยนะครับใครพอมีกำลังอยาก support ช่องเรานะกดปุ่มจอยหรือปุ่มสมัครด้านล่างนี้นะอยากมีชื่อขึ้นเท่ๆแบบเมื่อกี้นะกดระดับนักผจญภัยมาได้เลยนะครับใครยังไม่พร้อมรายเดือนไม่เป็นไรนะรายรอบเรามีนะกด Thanks หรือขอบคุณใต้คลิปนี้เช่นเดียวกันนะเลือกยอดเงินพร้อม donate นะฮะตอน donate ก็จะคอมเมนต์เท่ๆได้ด้วยนะครับผมเลขช่องทางที่ทุกคน support ผมได้นะการเข้ามาดูคลิปบ่อยๆนะเข้ามาอย่าลืมกดไลค์ใจดีช่วยแชร์ด้วยนะและที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไปด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์จากช่องของผมนะครับฝากผู้รอดชีวิตทุกคนนะสำหรับทุกๆคอนเทนต์ที่โพสต์ไปด้วยนะครับวันนี้ไปแล้วนะขอบคุณคนดูทุกคนอีกครั้งครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดี